สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อก็จะพาไป ที่สถานีเอกมัยกันนะคะ เรามีรถออกวิ่งกันแล้วนะคะ ที่สถานีเอกมัย วันนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกาค่ะ ตามไปดูเลยค่ะ
ออกตกเหนือใต้ ไปได้ทุกที่ พี่อ้อคนนี้ อาสาพาไป ฝากกดติดตาม กดแชร์กดไลค์ เป็นกำลังใจให้พี่อ้อคนหมอชิต
ไปได้ทุกที่กับพี่อ้อคนหมอชิตจ้า ที่นี่สถานีเอกมัยกันนะคะ เราก็มาเดินจากด้านหน้าเลยค่ะ เดินเข้าสถานีนะคะ เราก็จะมาดูรถแหลมงอบวันนี้วันที่หนึ่งพฤศจิกายนหกสี่นะคะ เปิดวิ่งรถแหลมงอบแล้วนะ
เดินเร็วไม่ได้ด้วย
ใครจะไปเที่ยวเกาะช้าง ตราด แหลมงอบก็ มาซื้อตั๋วได้ที่เอกมัยนะคะ
เสียงกูมีกันสั่นด้วยยัดเข้
ก็น้องๆก็ก็ถ่ายมาให้นะคะ เพราะว่ารถเปิดวิ่งวันแรกวันนี้ รถเส้นทางทางอีสานก็เปิดวิ่งเกือบเต็มวินแล้วนะคะ จะขายก็เฉพาะรถ วี ไอ พี นะคะ ก็จะมีแค่บ้านผือที่ยังไม่เปิดวิ่งนะคะ ขบวนบ้านผือ ก็ตอนนี้ก็เราก็จะมาดูรถ อีก เส้นทางหนึ่งคือเอกมัยงอบ นะคะ ว่าซื้อตั๋วตรงไหน ยังไงรถออกเวลาเท่าไหร่นะคะ แค่นี้เราก็เลี้ยวกันเข้าแล้ว นี่เลยจ้า เราเห็นรถแล้วนะคะ อ่า ช่องขายตั๋วเราจอด อ่า เราก็จะอยู่ข้างหน้าเลยนะคะ แต่รถก็จอดอยู่ หน้าสถานีเลยค่ะ วันนี้ก็เปิดวิ่งวันแรกก็มีผู้โดยสารซื้อตั๋วหลายคนอยู่นะคะ เดินเข้ามาเนาะ เราก็มาดูนะคะว่า ช่องขายตั๋วเราอยู่ตรงไหน พี่อ้อก็ยังไม่เคยไปเหมือนกันนะคะ ก็มีน้องที่เอกมัยเขา ถ่ายมาให้เพื่อที่จะให้ผู้โดยสาร ได้รู้นะคะ ก่อนเข้าสถานีเนาะ ก็ ต้องทำตามนโยบาย ควบคุม ของกระทรวงสาธารณสุข เรื่องป้องกันโควิดนะคะ อ๋อ อันนี้บริกรเรา ได้ทำงานกันก็ดีใจแล้วเนาะ ด้วยรถวิ่ง ก็จะผ่านจันตราด ไปเที่ยวเกาะช้างเราก็นั่งรถ เส้นทางแหลมงอบได้นะคะ อันนี้ถ้าเวียงจันทร์พนมเปญปากเซอะไรก็ซื้อตั๋วได้นะคะแต่ต้องมาขึ้นรถที่ หมอชิต จองตั๋วออนไลน์ได้นะคะ ค่ะรถเราก็ออกเจ็ดโมงสี่สิบห้านะคะพอขลอของเรา
เดี๋ยวได้เป็นรถทดแทนนะบอกรถทดแทนแหลมงอบนะ
พอของรอของกับบริกร
รถคันเก่าก็ยังไม่ได้รื้อโควิดออก
คนละหนึ่งคนก็จะมีบริกรด้วยมีพอขลอด้วยนะคะ ใช้พอขลอแค่หนึ่งคนนะคะเพราะว่า ไปกับ อาจารย์ อันนี้ที่นั่งบนรถเรา จะมีสามสิบหกที่นั่งนะคะบอกกว้างนั่งสบาย เราก็ มาให้ชมกันเลยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่อ้อด้วยนะคะ กด ซับสไครบ์ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่อ้อทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะเดินทางปลอดภัยนะคะ